ต้องเตตอบแบบนี้หลังโดนขุดคลิปน็อตวรฤทธิ์เหยียดชุด เป็นผู้กำกับที่มาแรงในตอนนี้ต้องเตทิติศรีนวลผู้กำกับภาพยนตร์สัปเหร่อ ที่ล่าสุดกวาดรายได้ทะลุ300 ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ชมอย่างล้นหลามต่อก็มีกระแสดราม่าเมื่อชาวเน็ตไปขุดคลิปที่ต้องเตไปออกรายการแฉเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ซึ่งหนึ่งในพิธีกรรายการน็อตวรฤทธิ์ได้ถามว่าคุณแต่งตัวอะไรของคุณ คุณไม่ให้เกียรติรายการพวกเราทำไมแต่งตัวให้มันขาดขนาดนี้จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา ซึ่งบางคนก็มองว่าอาจจะเป็นการหยอกล้อกันเล่นในรายการ ล่าสุดต้องเตได้เปิดใจกับอีจันบันเทิงถึงเรื่องนี้ว่าดราม่าที่เกิดขึ้นก็พอเห็นอยู่บ้างครับ รายการที่ไปถ่ายนานแล้ว5 ปีได้แล้วผมไปรายการก็แต่งตัวประมาณนี้หนักกว่านี้ด้วยครับ ผมไม่อยากให้มีกระแสดราม่าเลยอาจจะเป็นเพราะเราแต่งตัวแบบนี้ด้วยมันเป็น character ด้วย เวลาไปงานไปออกรายการเราอาจจะไม่รู้ว่ามันต้องแต่งตัวดีหรือไม่ดีเราแค่เป็นตัวเรา เราอาจจะดูไม่ให้เกียรติด้วยซ้ำผมอาจจะสมควรโดนด่าด้วยซ้ำ เอาจริงๆไม่ต้องเป็นกระแสดราม่าหรอกครับคือผมไม่ได้ซีเรียสเลยตอนนั้นไม่ทราบด้วยซ้ำว่า ตอนนั้นแกพูดอะไรไม่ได้ซีเรียสกับคำพูดของใครเลยครับรถทัวร์อย่าไปลงที่เขา อย่าไปด่าพี่เขาเลยครับผมอาจจะผิดเองด้วยที่แต่งตัวแบบนั้นมันไม่มีอะไรเลย แค่เป็นตัวเองไปออกรายการและรายการนั้นก็จบไปแล้วนานแล้วด้วย ผมไม่ได้โกรธพี่เขาเลยครับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องโกรธพี่เขาเรื่องอะไรยินดีร่วมงานได้ครับ ได้กับทุกคนเลยผมไม่ได้มีปัญหากับใครเลยครับบอกให้โกรธผมก็ยังไม่รู้ว่าจะโกรธเรื่องอะไรครับ มันไม่ได้มีผลกับผมเลย